อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ แท็กร้อนแบนลุงพลกระหึ่มแห่แชร์ภาพครูลูกกอล์ฟตั้งคำถามถึงสื่อคดีน้องชมพู่กลายเป็นประเด็นที่ถูกถกเถียงกันบนโลกออนไลน์อย่างมากสำหรับคดีน้องชมพู่และการทำข่าวของลุงพลหนึ่งในผู้ต้องสงสัยว่าเป็นคนร้ายฆ่าน้องชมพู่จนกลายเป็นบุคคลที่โด่งดังและเป็นที่สนใจขึ้นมาเพียงชั่วข้ามคืนที่ผลงานเพลงร่วมกับศิลปินชื่อดังอย่างจินตลาพูนลาภในผลงานเพลงเต่างอยก็เป็นที่ได้รับความนิยมและติดกระแสติดเทรนด์โซเชียลอีกด้วยแถมยังมีงานในวงการเข้ามาจนคว้ารายได้เข้ากระเป๋าไปก้อนโตเลยทีเดียวล่าสุดทางด้านครูลูกกอล์ฟได้ออกมาโพสต์ข้อความโดยระบุถึงเรื่องนี้ว่าเป็นเพราะสื่อที่ทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นสื่อหลักสื่อรองสื่อใดๆสำคัญมากจริงๆดูง่ายๆพวกคุณสามารถเปลี่ยนเรื่องราวการเสียชีวิตของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งให้กลายเป็นอะไรไปแล้วก็ไม่รู้ไม่รู้สึกอะไรบ้างเหรอคะไม่มีใครในองค์กรเตือนกันบ้างหรือเอะใจสักหน่อยเหรอส่วนพวกเราคงทำได้แค่ไม่ต้องไปแชร์ข่าวพวกนั้นต่อขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก entertain ที่นี่ .com ด้วยค่ะ